อนาคตอีก หนึ่งพัน ปี มนุษย์จะสูญพันธุ์ หากจะถามคนทั่วๆไปว่า โลกเราในอีก หนึ่งพัน ปีข้างหน้าจะเป็นเช่นไร คำตอบที่ได้อาจจะบอกว่าไม่ทราบ เพราะหนึ่งสหัสวรรษนับจากนี้เป็นช่วงเวลาในอนาคตที่ยาวนานมาก ถ้าจะให้จินตนาการไปสนุกสนุกก็คงทำได้ แต่หากจะให้ตอบโดยอาศัยตั้งอยู่กับพื้นฐานทางวิชาการ คงจะเป็นเรื่องยากอยู่สักหน่อย หลังจากที่คนทั้งโลกเพิ่งจะผ่านช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุดของการเปลี่ยนแปลงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เข้าสู่ปี สองพัน ซึ่งถือเป็นสหัสวรรษใหม่ได้ไม่ถึงเดือน ศาสตราจารย์เอียน แองเจล แห่ง London School of Economics ซึ่งกำลังจะมีผลงานหนังสือชื่อ The New Barbarian Manifesto ซึ่งทำนายเกี่ยวกับอนาคตออกวางจำหน่ายในเร็ววันนี้ ได้มองไปถึงโลกในอีก หนึ่งพัน ปีข้างหน้า แองเจลมองว่าอีก หนึ่งพัน ปีคงจะไม่มีมนุษย์หลงเหลืออยู่บนโลกอันแสนโสภาใบนี้แล้ว เพราะกว่าจะถึงตอนนั้น โลกของเราก็จะมีมนุษย์มากเกินไป และจะต้องประสบกับสภาวะขาดแคลนอาหาร เพราะมนุษย์ในอนาคตได้บริโภคอาหารที่เป็นพวกเมล็ดพืชและพืชสีเขียวจนหมดเสียแล้ว ขณะเดียวกัน ศูนย์อุตุนิยมวิทยาของอังกฤษได้ทำนายว่า ในช่วงปีคศสามพันข้างหน้า โลกของเราจะไม่มีสถานที่ให้สิ่งมีชีวิตอยู่อาศัยเสียแล้ว การคาดการณ์นี้เกิดขึ้นจากสมมุติฐานว่า หากยังคงมีการใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงในปริมาณเท่ากับปัจจุบัน อุณหภูมิของโลกที่เพิ่มขึ้นสูงในตอนนี้ อาจจะทำให้โลกของเรามีอากาศร้อนเพิ่มเป็นสองเท่าในอีก หนึ่งพัน ปีข้างหน้าก็เป็นได้ จีออฟ เจนกิน หัวหน้าศูนย์อุตุนิยมวิทยาของอังกฤษที่แฮดลีย์ กล่าวว่า หากเกิดเหตุการณ์ดังว่าจริง ผืนน้ำแข็งทางบริเวณตะวันตกของทวีปแอนตาร์กติกจะละลาย ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงเพิ่มขึ้นอีก ห้า เมตร และทำให้หลายประเทศต้องจมอยู่ใต้น้ำ เจนกินยังบอกด้วยว่า มนุษย์เราเป็นต้นเหตุที่ทำให้สภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงไปอย่างชนิดเยียวยาได้ยาก ในอนาคตหลายประเทศคงจะต้องหาทางปรับเปลี่ยนเพื่อความอยู่รอด หรือหากทำได้อาจจะต้องถึงขั้นหาที่ตั้งประเทศกันใหม่เลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม เมื่อถึงวันเริ่มต้นศตวรรษที่สาม หลังการถือกำเนิดของพระเยซู ซึ่งจะเริ่มอย่างแท้จริงในวันที่หนึ่งมกราคม สอง พันหนึ่ง คำทำนายทุกอย่างจะกลายเป็นจริงหรือไม่ ยังเป็นแค่คำพยากรณ์เท่านั้น เพราะบางอย่างอาจจะไม่เลวร้ายอย่างที่คิดกันไว้ก็ได้ บางครั้งสิ่งที่เราเชื่อเราคิดกันอยู่ ก็เป็นเรื่องของการตามกระแส ดูอย่างตามแนวคิด ซึ่งเป็นที่นิยมกันแพร่หลายในช่วงอายุคนที่ผ่านมา อาทิ ความเชื่อว่าในอนาคตจะเกิดสังคมอุดมคติขึ้น หรืออาจจะเกิดมนุษย์สายพันธุ์พิเศษ ผู้มากล้นความเก่งกาจ และสามารถไปเสียทุกเรื่องที่เรียกกันว่า ซุปเปอร์ฮิวแมน แต่มาถึงวันนี้ ความเชื่อในเรื่องนี้จะดูลดน้อยถอยลงมาก จนแทบจะสูญพันธุ์ ถ้าพูดถึงสังคมอุดมคติ หรือยูโทเปียในขณะนี้ จะมีสักกี่คนที่คิดว่าจะมีโอกาสเป็นจริงได้ ฮามิช แมคแร นักเขียนด้านการเงิน และยังเขียนหนังสือขายดีประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่มีชื่อว่า The World in สองพันยี่สิบ บอกว่า เขาไม่สามารถทำนายได้หรอกว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในอีก หนึ่งพัน ปีข้างหน้า แต่สิ่งเดียวที่สามารถพูดได้ในตอนนี้ก็คือ มนุษย์เราจะยังคงมีสมองแบบเดียวกับปัจจุบันนี้ ยุคนี้คนเราก็มีมันสมองในระดับเดียวกันกับคนในยุคโรมัน ซึ่งมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เมื่อ สองพัน ปีก่อน ดังนั้นในปี สามพัน คนเราก็อาจจะแค่สูงขึ้นนิดหน่อย หรือผอมลงไปบ้าง หรืออาจจะอ้วนขึ้น แต่โดยพื้นฐานแล้วเชื่อว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มนุษย์ก็ยังคงเป็นมนุษย์อย่างในปัจจุบันนี่แหละ แม็กแรกล่าว ขณะที่สมาคมอนาคตของโลก ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในสหรัฐทำนายว่า ในอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้า โลกของเราจะมีคนชรามากขึ้น มีภาษาใช้น้อยลง มีแหล่งน้ำน้อยลง และมีแมลงมากขึ้น ในเวลาเดียวกันจะมีคนเป็นหมันมากขึ้นด้วย แต่มนุษย์เราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือทางชีวภาพที่มีลักษณะคล้ายกับนาฬิกาข้อมือ ซึ่งจะบันทึกข้อมูลทางสุขภาพทุกอย่างของผู้สวมใส่ ในด้านความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แม็กแรมีความคิดว่า อินเทอร์เน็ตจะสามารถให้บริการเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของผู้คนทั่วไปได้ ส่วนเอียนแพสัน แห่ง British Telecom ได้ทำนายอนาคตไว้ว่า จะมีเครื่องประดิษฐ์ใหม่ๆออกมามากมาย อาทิ คอนแทคเลนส์ ที่มีการทำงานเหมือนเครื่องเทเลพรอมเตอร์ชนิดหนึ่ง อาทิ จะสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับเพื่อนเก่าที่คุณอยากจะทักแต่จำชื่อไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในอนาคต อาจจะทำให้บรรดาพ่อครัวแม่ครัว หรือผู้ที่ชอบตุนอาหารไว้รับประทานในตู้เย็น อาจจะต้องมีเรื่องชวนให้หงุดหงิดใจมากขึ้น เพราะอาจจะมีตู้เย็นชนิดพิเศษที่จะช่วยดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของผู้ใช้ไม่ให้อ้วนมากเกินไป ด้วยการตั้งเวลาล็อกฝาตู้ แถมยังมีกล้องวิดีโอคอยจับภาพว่า ใครหยิบจับอะไรออกไปจากตู้บ้าง ที่ร้ายก็คือ อาจจะมีเตาอบไมโครเวฟที่ไม่ยอมทำงาน หากมีการใส่อาหารที่มีปริมาณแคลอรี่สูงเกินไปใส่เข้าไปในเครื่อง แองเจลได้ทำนายว่า ตราบที่ยังมีมนุษย์อยู่บนโลกใบนี้ ช่องว่างระหว่างความร่ำรวยและความยากจน ก็จะยิ่งหนีห่างออกจากกันไปทุกที ประเทศที่มีรัฐบาลซึ่งสนับสนุนให้ประชาชนร่ำรวย และให้พวกเขากระตือรือร้นในการทำมาหากินสร้างความร่ำรวย จะเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จ และศูนย์กลางความเจริญ และสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในบางส่วนของสหรัฐ ขณะที่ส่วนใหญ่ของโลกจะตกอยู่ในสภาวะไร้สิ้นความหวัง แต่ในส่วนที่เป็นศูนย์กลางความเจริญแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะยอดเยี่ยม ในขณะที่วิลเลียม ริสม็อกกี้ คอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ไทม์อังกฤษ ได้ทำนายอนาคตในชั่วหนึ่งอายุคน ในลักษณะที่ตรงกันข้ามว่า โลกของเราน่าจะมีชนชั้นกลางมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียและยุโรป อเมริกา ส่วนแม็กแรได้ทำนายในสิ่งที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นว่า เงินยูโร ซึ่งกำลังจะเป็นเงินสกุลเดียวของยุโรปในอนาคต จะถูกเลิกใช้ภายในเวลา สิบ ปี และในเวลา ยี่สิบห้า ปี รัสเซียจะฟื้นตัวจากการตกต่ำ โดยทั่วๆไปแล้ว อนาคตของโลกจะมีความเจริญเฟื่องฟู แต่หากสหรัฐไม่สามารถเป็นผู้รักษาความสงบของโลกได้อีกต่อไปแล้วล่ะก็ อาจจะเกิดสิ่งที่เลวร้ายขึ้นได้ในชั่วอายุคนถัดไปหลังปี สองพันยี่สิบ นอกจากนี้ แมคแรยังได้เตือนผู้ที่ทำนายอนาคตของโลกในระยะเวลาเพียงชั่วอายุคนว่า ควรจะดูพื้นฐานความเป็นจริงในสภาพปัจจุบันด้วย ช่วงเวลาเพียงไม่กี่ปี หลายสิ่งหลายอย่างก็คงจะไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนัก เรายังคงมีชีวิตอยู่ในบ้านแบบเดิมๆ รับประทานอาหารแบบเดิมๆ และยังคงมีโทรทัศน์ดูอยู่เช่นเดิม ในช่วงเวลาเพียงหนึ่งชั่วอายุคน สิ่งต่างๆจะยังไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนัก แต่ในอีก หนึ่งพัน ปีข้างหน้าละก็ไม่แน่เหมือนกัน